ซับซีโร่ เอิญกูหาพองบ่ อ้าวเดี๋ยวพอกูมึงอยากตายบ่ฆ่านี่แม่เออมันพูดอย่างนั้นเหรอวะเริ่มต่อสู้ได้ กูพูดถูกหรือเปล่าวะคิดว่ามึงเก่าเลยสัตว์พ่อกูไอ้เหี้ยแม่งสัตว์ไอ้เหี้ยโอ้กันโซเลย
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูรอกูเปิดตีก่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตีกูมาแล้ว ไอ้สัตว์มึงเจอกู ไอ้สัตว์แล้วกูล่ามา
กูว่ามึงตาย
เมื่อกี้มึงด่ากูเหรอถึงเวลาคิดบัญชีแล้วน้อง Finish รามาเซลูกไฟมาแล้ว โอ้โหหัวใจอยู่ที่ตาตุ่มโอ้โห โอ้โหผ่าหน้าคงซี่เลยเนาะสบอเลยเนาะ โคตรเท่เลยสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาเล่นเกม Mortal Kombat บนมือถือนะครับท่านผู้ชมไอ้เชี่ยนี่แม่งกูรีบกอไปเร็วซะเหลือเกินอันนี้น่าจะระบบแบบไต่หอคอยเอ่อต่อสู้โบไปเอาของปลาปลาปลาลิกลิงทิปเร็วๆดิ อันนี้น่าจะระบบสุ่มตัวละครนะครับนะไอ้เชี่ยบอเสียงเพลงเดียวไอ้นี่ไอ้เหี้ยเพลงเพลงโคตรดังเลยสัตว์ผมสุ่มเอ่อตัวละครดีกว่าครับดูสมจากเอ่ออะไรวะอัญมณีอะไรไม่รู้ครับผู้ชมอ่ะผมได้เลเดนนะครับนะเอาล่ะเรามาเล่นดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับนะอ่ะ ผมก็กดเอ่อกำลังจะเล่นนะครับนะผมก็กดเอ่อดูตัวละครนะครับนะผมก็เลเดนไปแทนตัวอะไรนะแทนจีนอกนะครับนะกูพูดถูกหรือเปล่าวะอ่าจีนอกกูกูกูน่าน่าพูดผิดแหละตัวเฮียไม่รู้อ่ะ เอาล่ะ เล่นกันเลยนะครับนะ บัตรแรกนะครับนะตัวละครผมก็คือลูแคงนะครับนะพูดถูกหรือพูดผิดก็ไม่รู้นะครับนะอ่าแบบต่อยแม่งโคตรแรงเลยครับมาเป็นตัวการ์ดเพชรนะครับนะ โอ้โหการการโอ้โหแม่งเตะแม่งโคตรแรงเลยแม่งดั้งหางมานั่นน่ะอ้าวสวยเสยข้างมานี่เอาโอ้โห เอาทำยังไงต่อครับนะกดเซต skill นะครับนะมีมินิเกมให้เล่นด้วยอุ้ย อู้เกมนี้ก็มีอัพเวลนะครับนะอัพเวลปาปาปาทำไมกูเสือกไม่อัพวะแม่ง อ่าอัพเวลอัพเออพลังโจมตีอัพเลือดอัพอัพอะไรวะอ่าอ่าผมอัพพลังโจมตีราคาหนึ่งหมื่นบาทแล้วครับนะ หนึ่งหมื่นบาทหรือหนึ่งหมื่นเหรียญทองว่าสั่งแม่งที่กูพูดเลยครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อัพ skill ให้โจมตีแรงขึ้นปลาปลาปลานะครับนะคลิปนี้ก็จะเหมือนคนเมาภาคหน่อยนะครับนะผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะไม่ได้ค่อยมีคนดูเยอะสักเท่าไหร่นะครับนะน่าจะมีคนดูไม่ถึงร้อยนะครับนะไม่ก็เออเจ็ดสิบคนนะครับนะไม่ก็เหลือสิบคนนะครับนะผมคิดว่าทีมผมเก่งแล้วเก่าเหล่ามากผมจะไปดวลกับทีมที่โหดกว่านะครับนะเป็นทีมอยู่หอคอยนะครับนะไต่ระดับหอคอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ลูแหงปะทะซับซีโร่คนเก่านะครับเนาะผมก็เปิดอย่างหนักหน่วงเลยนะครับนะอ่าเปิดอย่างหนักหน่วงเลยโอ้โหโอ้โหเขากันนะครับนะผมเขาก็ต่อยผมด้วยแล้วครับนะผมก็ใช้กระบี่กระบองหรือเฮียไม่รู้อ่ะซับซีโร่เข้ามามันนี่เอา โอ้โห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 แม่งมึงเตะลูกแข้งเตะโอ้โหโอ้โหแบบโอ้โห อ่าสรุปไปกอแตกเลยดีอ่าเจอไอ้เดอะฮัก <laughs> ไม่ใช่เดอะฮักนี่อ่าโกโร่นะครับนะอ่าไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่โฟอาร์นะครับนะมันคือโกโร่นะครับนะเป่าไฟเข้าไปนะครับนะ โอ้โหโอ้โหโจมตีไม่เข้าเลยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห กูจะตายเลยเนี่ยอ่า โอ้ยโจมตีไฟเขากันได้นะครับนะกันได้โอ้เขาก็ต่อยกูตายเลยอ่าริวแคง โอ้โหโซ่โอ้โหสกอร์เปียนแม่งโซ่โปรเล็กอ่ะเรเดนก็มาโอ้โหใส่ไฟเออให้เล่นมินิเกมแม่งตอนกูใช้ skill ด้วยนะประเด็นอ่ะโอ้โหโอ้โหโยนไปโอ้โหแม่งเขาไม่เป็นไรแม่งกูกูตายกันหมดแล้วเอ้า เอ้าโอ้โหโอ้โหแม่งเตะเข้าไงนะเอ้า โอ้โหโดนแบบ เส้นสกอร์เปียนใส่แม่งตายเลยโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงเอาหมัดแบบพยายามจะซกขู่กูด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้เนี่ยมึงเอาหมัดง้างมาจะขู่กูเหรออย่างน้อยเราก็ได้ตังมาสี่พันเหรียญทองประดาประดาประดาสุดท้ายกูก็แพ้เอา โอ้ก็จบกันไปแล้วนะครับนะกับเกม Water Combat บนมือถือนะครับนะโอ้โหเป็นเกมตั้งแต่ในวัยเด็กเลยนะครับนะตั้งแต่ภาคเศร้าเหรียญมงที่ผมเห็นแบบพี่ผมเล่นนะครับนะเออพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับนะขอกลับลาไปก่อนนะครับนะหายตัว